ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคน ครับ สำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย เก้าพารวย จะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา ครับ สำหรับเลขลาวพัฒนาในงวดที่ผ่านมาวันศุกร์ที่ 18 สิงหาคม 2566 ลาวพัฒนาเลขที่ออก 149344 ล่าง 93 ครับ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่โชคหมานก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคน ครับ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่ยังบ่ทันได้มีตัวเลขแนวทางในการเอาไปเลือกซื้อเลือกหาเลขลาวพัฒนา ครับ เข้ามากันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย เก้าพารวยกันเอาไว้ครับ เพื่อพี่น้องจะบ่ได้พลาดนะครับเนาะ คลิปดีๆ ตัวเลขแนวทางครับผมที่บ่าวแหลมลงให้พี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนได้ติดตามได้รับชมกันอยู่ทุกมื้อ ครับ สำหรับมื้อนี้จะพาพี่น้องมาเบิ่งตัวเลขแนวทางของปู่โคราช ครับ ซึ่งปู่โคราชนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสำนักครับผมที่เป็นสำนักใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ครับ กับตัวเลขแนวทางครับผม ในงวดที่ผ่านมาปู่ให้วิ่งที่ 8 กับ 5 ครับผม ต้องขอประทานอภัยครับ สีไฮไลท์บดบังตัวเลขแนวทางกันหมดเลยเนาะครับเนาะ ครับ ครับ สำหรับตัวเลขครับผม ครับ กะ 8 กับ 5 เนาะครับเนาะ ครับ สำหรับครับผมตัวเลขจับคู่ครับ ให้บนลงล่างเนาะพี่น้องเนาะ 39 ออกตัวกลับเนาะพี่น้อง 93 ครับผม ครับ ก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง FC นะครับเนาะ ครับ ท่านใดที่เป็นแฟนคลับของปู่โคราชครับ ก็คือจะโชคหมานกันครับผม ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางของปู่มื้อนี้จะมาทิศทางใดเนาะครับเนาะ ก็มาเบิ่งกันครับผม ครับ ก็ขอขอบพระคุณเนาะครับเนาะ กับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตาม เข้ามารับชมครับผม เบิ่งตัวเลขแนวทางครับผม ครับ นำบ่าวแหลมพารวย ครับ สำหรับเลขลาวพัฒนาในงวดที่จะถึงครับพี่น้อง วันจันทร์ วันจันทร์ที่ 21 สิงหาคม 2566 ลาวพัฒนา ครับ สำหรับมื้อนี้จะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางของปู่โคราช ครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณครับผมไปยังปู่โคราชครับที่กรุณาตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ ครับ ให้มายังช่องของบ่าวแหลมพารวย เก้าพารวยครับ ได้นำมาให้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนได้ติดตามรับชมกัน ครับ มาเบิ่งในส่วนของตัวเลขวิ่งกันก่อนนะพี่น้อง ครับ สำหรับเลขวิ่ง บนวิ่งรูด บนวิ่งรูด 2 ล่างวิ่งรูด 6 ครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับเนาะ ก็บ่ควรพลาดครับผม ครับ ลองเอาตัวเลขแนวทางของปู่ไปพิจารณากันเบิ่ง ครับ มาเบิ่งในส่วนของตัวเลขจับคู่ครับพี่น้อง บน 73 23 74 24 75 25 ครับ มาเบิ่งเลขล่างกันก่อนเนาะพี่น้อง 67 57 68 58 69 59 ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางของปู่ก็ให้มาบนหกหาง ล่างหกหางเนาะพี่น้อง ครับ สำหรับตัวเด่นๆ กันครับ ที่ติด 2 ก็จะมี 23 24 25 ครับ สำหรับตัวรองก็จะมี 73 74 75 ครับ ฝากพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนที่กำลังติดตามรับชม อย่าลืมเอาไปพิจารณากันเบิ่งครับผม ครับ สำหรับเลขล่างครับพี่น้อง ล่างวิ่ง 6 ครับ 67 เด่นๆ นะพี่น้อง 68 69 ครับผม ครับ สำหรับตัวรองก็ 57 58 59 ครับ ฝากพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนเอาไว้ครับ สำหรับเสียงรบกวนก็ขอกราบประทานอภัยพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนเด้อครับผม ที่กำลังติดตามกำลังรับชมกันนะครับเนาะ ครับ ขออนุญาตครับผม ครับ สำหรับพี่น้อง FC ที่กำลังติดตามรับชมตัวเลขแนวทางกันอยู่ ก็อย่าลืมครับพี่น้องครับ เห็นแล้วก็แคปหน้าจอกันเอาไว้เนาะครับเนาะ ครับ กับตัวเลขแนวทางปู่โคราช กับฝากเอาไว้อีกหนึ่งสำนักครับผม ครับ ตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะ ครับ พี่น้อง FC ก็อย่าลืมครับผม เอาไปเทียบเคียงกันนะครับเนาะ กับอีกหลายๆ สำนักครับผม ครับ บ่ว่าจะเป็นสำนักไหนที่บ่าวแหลมได้ลงให้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนได้ติดตามได้รับชมกันครับ พี่น้องอย่าลืมเด้อครับผม ครับ สำหรับตัวที่ไฮไลท์ไว้ให้นะพี่น้อง เป็นตัวเด่นๆ กันครับ พี่น้องก็อย่าลืมเอาไปพิจารณากันเบิ่งนะครับเนาะ ครับ ฝากเอาไว้กับตัวเลขแนวทาง ครับ สำหรับพี่น้อง FC ที่เข้ามากันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย ก้าวพารวยกันเอาไว้เด้อพี่น้องครับ บ่อยากให้พี่น้องพลาดคลิปสำคัญสำคัญเนาะครับเนาะ ตัวเลขแนวทางเด็ดๆ ครับผม ครับ มีหลายสำนักครับพี่น้องที่ตัวเลขครับผมเข้ากันปังๆ เลยครับผม ยังบ่ทันลงให้พี่น้อง FC ได้ติดตามได้รับชมกันครับผม ครับ จะทยอยลงให้ครับ ครบทุกสำนักเลยพี่น้องครับผม ครับ สำหรับพี่น้อง FC ที่เข้ามาก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้องครับ ทุกคู่ทุกคนนะครับเนาะ ครับ รวมถึงพี่น้อง FC ครับ ท่านเก่าที่เข้ามาตั้งแต่แรกๆ คอยสนับสนุนครับผม ครับ คอยให้กำลังใจกันครับ พี่น้องรู้บ่ว่าการเฮ็ดคลิปตัวเลขแนวทางบางครั้งเนาะพี่น้อง เฮาก็เจออุปสรรคเยอะแยะมากมายครับผม ครับ เป็นอุปสรรคที่ถือว่าบางครั้งก็หนักหนาครับพี่น้อง แต่ว่าอยู่ได้ครับผม สามารถที่ต่อสู้ได้ด้วยกำลังใจจากพี่น้อง FC ครับ หลายท่านครับ บ่เคยเห็นหน้าค่าตากัน บ่เคยรู้จักกัน แต่ว่าครับ สนับสนุนให้กำลังใจครับ บ่าวแหลมก็สัญญากับพี่น้องมาตั้งแต่แรกๆ ที่เริ่มเฮ็ดช่องมาครับ ว่าจะตั้งใจเฮ็ดงานครับผม ในการเสาะแสวงหาตัวเลขแนวทางในการไปเรียนสูตรเนาะครับเนาะ คำนวณหวยครับผม ครับ บ่าวแหลมคำนวณหวยนี่ ถือว่าครับ ให้เวลานี่ 100% เลยพี่น้องในการคำนวณตัวเลขแนวทางครับผม เพื่อจะหาครับผมเลขเด็ดๆ เอาไว้ให้พี่น้อง FC นะครับเนาะ ครับ ตั้งแต่เริ่มเปิดช่องกันมาเลยครับผม ครับ จะบอกพี่น้อง FC ทุกๆ ตลอดเลยว่าครับ สัญญาสำหรับพี่น้อง FC ที่เข้ามากดติดตามครับ จะบ่ให้ผิดหวังครับผม ถึงแม้นว่ามีหลุดก็จะพยายามครับ ศึกษาหาวิธีการครับ ในการคำนวณสูตรหวยเด็ดอยู่ไสกะไปเรียนมา ไปศึกษามาครับ ค้นคว้าเอามาประติดประต่อประกอบให้พี่น้อง FC นะครับเนาะ ครับ สำหรับพี่น้อง FC ที่ติดตามรับชมกันอยู่ก็กราบขอบพระคุณอีกครั้งครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมพารวย ก้าวพารวยก็ต้องขอตัวอำลาพาจากพี่น้องไปก่อนครับ ก่อนจากกันครับพี่น้อง ขออำนวยอวยพรให้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนโชคหมานร่ำรวยถูกหวยกันหมดทุกผู้ทุกคนในวันจันทร์ที่ 21 สิงหาคม 2566 ลาวพัฒนากับตัวเลขแนวทางของปู่โคราชครับผม ครับ ขอให้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนปังๆ กันในวันจันทร์ที่จะถึงเนาะพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพี่น้องไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม